สาย burn อ่ะ
อ่า
เบียร์พี่ก็ไม่เบียร์แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีรอบค่ำนะฮะ อันนี้ไลฟ์ให้ชมบรรยากาศค่ำๆนะครับผม นะครับ ลำนี้ขอหน้าลงอีกนะฮะอยากเอาหน้าลงอีกหน่อยนึงนะครับเมื่อวานนี้ออฟกำมังของเรา ออฟกำมังที่ย้ายแหนบไปนะครับส่วน ลำนี้ เปลี่ยนมาใส่ ยางให้บางกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเบอร์สองห้าห้าห้าสิบห้ามันติดนะครับ นี้จัดเป็นสองห้าห้าสี่ห้าไปเลยนะครับกับยางยูต้านะฮะยูต้ามีแลบขาวให้ด้วยนะฮะแล้วก็โหลดหลังลงมานิ้วครึ่งนะครับลำนี้โหลดหลังนิ้วครึ่ง นะครับ ส่วนลำนี้ลำนี้ ลำนี้เสร็จแล้วนะครับลำนี้เสร็จแล้ว ลำนู้นลำนู้นทำอะไรครับ อ่าขี่โชว์
โน้ตเดี๋ยว burn โชว์ครับ
อ่า
พี่เอาสักรอบไหมพี่
ส่วนลำนู้นลำนู้นเดี๋ยวรอเปลี่ยนยางเอ้ยเดี๋ยวรอรอเปลี่ยนท่อใช่ไหม อ่ารถครอบครัวอยากมีท่อ
อันโน้ตรอ burn โชว์อย่างเดียวพี่
รถครอบครัวอยากมีท่ออ่าลำนี้ปอนล้อ
พี่ไหมเดี๋ยวพี่พาติส
นะครับปอนล้อ
โอ้มานั่งเกือบพวกอยู่รถผม
เสร็จเรียบร้อยครับ step นี้ สายยีราฟยีราฟไม่ไม่ติดนะฮะยีราฟของ วีโก้ตัวเตี้ยนะครับ เน้นไม่ติดนะครับก็คือยางอย่าเกินสองห้าห้าสิบนะครับถ้าเกิด สองห้าห้าสิบห้าเนี่ยติดแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าเนี่ยถอดชุดนี้ออกเลย เนี่ยเบอร์นี้คือสองห้าห้าสิบห้า นะครับ สองห้าห้าสิบห้ามันติดครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็น สองห้าห้าห้าสิบแทนเอ้ยสองห้าห้าห้าสี่สองห้าห้าสี่ห้าครับ อ่าขอมีกึ่งบางนิดนึงนะก็ไม่หนาไม่บางจนเกินไปครับยางกำลังหล่อครับผม นะสเต็ปก็เป็นเส้นตรงเลยนะครับ จัดให้แบบนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลำนี้ลงเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ